โอเคค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงกับการรับรางวัลครั้งนี้คะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่า เป็นรางวัลแรกที่รู้สึกว่า <laughs> ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
เอาเลยเอาอะไรสัมภาษณ์เลย
รู้สึกเป็นเกียรติค่ะที่ เห็นสิ่งเล็กๆที่เราทำนะคะในฐานะของอินฟลูเอนเซอร์ผู้ถ่ายทอดประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ รู้สึกภูมิใจมากค่ะ
อ่ะตัวเองได้มีความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นยังไงบ้างตัวเอง
หนูได้บอกไปแล้วว่าหนูรู้สึกว่าวัฒนธรรมความเป็นญี่ปุ่นมันอยู่ในตัวของเราตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อผ้าแล้วก็อาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนออกมาแรกๆก็ไม่รู้เลยว่าแบรนด์เสื้อผ้า3แบรนด์ที่ตัวเองใส่อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ H&M Muji แล้วก็ ที่ Uniqlo อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพอได้รับรางวัลแล้วนี่คิดว่าจะไปต่อยอดยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่าคงเอารางวัลที่ได้อะไปทำไปสร้างสรรค์แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมต่อไปโดยเฉพาะในฐานะที่คนยกย่องว่าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็มีประสบการณ์ด้าน <laughs> การถ่ายทอดเรื่องราวอะไรที่แบบทำให้สังคมเกิดการขบคิดหรือว่านำไปปรับใช้กับชีวิตของแต่ละคนได้อะค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่ขึ้นไปรับรางวัลเสียงแบบว่าเสียงกรี๊ดต้อนรับจากแฟนๆ
อายฝาก
ค่ะ
ดังมาก
<laughs> รู้สึกตื่นเต้นมากรู้สึกขอบคุณที่แบบน้องๆ FC หรือพี่ๆอะไรแบบรู้จักเราเพราะว่าไม่คิดว่างานแบบนี้เอาดีๆหนูไม่ได้คิดว่าจะมีคนแบบรู้จักเราขนาดนี้เพราะว่าเราก็ไม่ใช่เป็นดาราศิลปินอะไรที่จะแบบมี FC อะไรที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็กลายเป็นคนที่ขับเคลื่อนในเรื่องของวงการสงฆ์ ตอนนี้
อาจจะเพราะว่าอาจจะเห็นเราในหน้าสื่อบ่อยหน่อยช่วงนี้เพราะว่ามีงานที่ทำ อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ จากพระที่ บวชไปแล้วคือเราขับเคลื่อนตัวเองในเรื่องของงาน
หนูว่าหนูยังทำอยู่แต่ว่าก็ต้องดูจังหวะแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เอามาเสนอกับสังคมหรือที่ให้คนได้เห็นน่ะมันเป็นประโยชน์จริงๆหรือเปล่าหนูไม่อยากแบบมุ่งทำงานพวกนี้โดยที่ให้คนเห็นว่าหนูเป็นมือปราบอลัชชีหนูเป็นมือปราบพระแบบหนูไม่ใช่หนูแค่ทำหน้าที่ในฐานะของคนโพสต์ในการเสนอแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งที่บางทีบางคนอาจจะแบบไม่ได้สนใจว่าในมุมมองที่มันมีส่วนดีมันก็มีส่วนที่ไม่ดีเหมือนกันเราก็ต้องช่วยกันมองให้มันครอบคลุมแล้วก็ช่วยกันทำหน้าที่ทั้งดูแลแล้วก็ support แล้วก็อะไรต่างๆ
ในแต่ละครั้งที่เราโพสต์ออกไปนี่คือ เราเช็คข้อมูล
ต้องเช็คข้อมูลดีทุกครั้งค่ะเราต้องค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เราเอามา นำเสนอเป็นข้อเท็จจริงเท่านั้นอันไหนที่ไม่เป็นข้อเท็จจริงอันไหนเป็นความอคติเป็นความเกลียดชังส่วนตัวหรือใดๆที่จะทำให้คนเข้าใจแบบนั้นเราต้องไม่ทำ
หลังจากที่เราเริ่มออกมาโพสต์อย่างเงี้ยมีคนที่ส่ง
หนูพยายามไม่ทำ
inbox เข้ามาให้เราเยอะไหมแบบ
เยอะ เยอะค่ะแทบทุกวันเลยมีคนส่ง inbox มาแต่ว่าหลายๆเคสคือมันทำงานไม่ได้เพราะว่า เขารู้แหละเขารู้เขาได้ยินแต่เขาไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรที่แบบจะทำให้เราแบบสามารถเข้าไปแบบช่วยเหลือได้บางที
ถามถึงชุดวันนี้หน่อยค่ะ
เอาฝากผลงาน
ค่ะ
ที่เตรียมมาแบบว่าสวยงามมาก
ก็ธีมค่ะ Japan ญี่ปุ่นหนูก็พยายามคอสเพลย์เป็นญี่ปุ่นให้ได้มากที่สุดสีผมหนูว่าก็กินได้กินขาดอยู่นะ
อ่า นี่คือญี่ปุ่นแล้วนี่คือญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ญี่ปุ่นหนูแบบมาธีมดอกซากุระบาน
อ่า
ไปญี่ปุ่นตรงไหนคะสีผมขนาดนี้
อ่าโอเคเอาน้องฝากผลงานหน่อยน้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปพิธีกรสามรายการฝากผลงานหน่อยแล้ว
หนูฝากรายการที่หนูทำอยู่ด้วยนะคะตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด3รายการนะคะของช่อง8มี2รายการก็คือแย่งซีนออนไลน์ 100% นะคะทาง YouTube ของช่อง8แล้วก็เกาข่าวเอามันช่วงเช้าแล้วก็มีรายการที่ทำคู่กับพี่วิลลี่แล้วก็น้องเจนนี่นะคะฟาดหัวข่าวทางช่องอมรินทร์ค่ะ
สวยโบกมือบ๊ายบาย